สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นเนื้อหาใน อี พี สุดท้ายของหนังสือเสียง Life After Life ซึ่งเป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด นะครับ หนังสือเสียง Life After Life ชีวิตหลังสิ้นชีวิต โดยดอกเตอร์เรมอนด์ มูดี้ บทที่ ห้า คำอธิบาย ส่วนที่ สาม คำอธิบายทางจิตวิทยา จิตวิทยาเป็นศาสตร์ที่ยังไม่อาจบรรลุเข้าใกล้ระดับของความเข้มข้นและความแม่นยำ เหมือนที่วิทยาศาสตร์อื่นๆสามารถเข้าถึงได้ในยุคสมัยใหม่ นักจิตวิทยายังคงถูกแบ่งแยกตามสิ่งที่เคยศึกษามา เพื่อเอาชนะคะคานกัน ทั้งมีมุมมอง แนวทางการสำรวจ และความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับการดำรงอยู่ และธรรมชาติของจิตใจที่ขัดแย้งกัน คำอธิบายทางจิตวิทยาเกี่ยวกับประสบการณ์เฉียดตายจึงแตกต่างกันอย่างมาก ตามสำนักคิดที่ผู้อธิบายนั้นสังกัดอยู่ แทนที่จะต้องไปพิจารณาคำอธิบายทางจิตวิทยาแต่ละประเภทที่มีการนำเสนอมาทั้งหมด ผมจะขอยึดถือคำอธิบายบางข้อที่ได้ยินบ่อยที่สุดจากผู้ชมของผม ที่เป็นคำอธิบายที่น่าประทับใจ และมีลักษณะที่น่าสนใจมากที่สุดดีกว่า ผมได้แตะประเภทของคำอธิบายทางจิตวิทยาที่มีการนำเสนอทั่วไปสองข้อมาก่อนหน้านี้แล้ว เป็นคำอธิบายซึ่งตั้งสมมติฐานว่าอาจเป็นการตั้งใจพูดปด หรือเป็นจิตที่ปรุงแต่งโดยไม่รู้ตัวที่อาจเกิดขึ้นได้ ทว่าในบทนี้ผมต้องการที่จะพิจารณาในอีกสองข้ออันได้แก่ ข้อที่หนึ่ง การศึกษาเรื่องความโดดเดี่ยว ในการบรรยายแบบสาธารณะทั้งหมดที่ได้นำเสนอการศึกษาของผม ไม่มีใครสามารถอธิบายประสบการณ์เฉียดตายในแง่ของผลลัพธ์ของการศึกษาเรื่องความโดดเดี่ยวได้ ทว่าในสาขาพฤติกรรมที่ค่อนข้างใหม่และมีการเติบโตอย่างรวดเร็วนี้ ได้มีการศึกษาและสร้างปรากฏการณ์ที่คล้ายกับขั้นตอนประสบการณ์การเสียชีวิตได้อย่างใกล้เคียงที่สุด ภายใต้เงื่อนไขจากห้องทดลอง การศึกษาเรื่องความโดดเดี่ยว คือการศึกษาสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตใจและร่างกายของบุคคลที่โดดเดี่ยวไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ตัวอย่างเช่น โดยการถูกแยกออกจากการติดต่อทางสังคมกับมนุษย์คนอื่นๆ หรือโดยการถูกมอบหมายให้ทำงานเพียงคนเดียว ซ้ำซากจำเจเป็นระยะเวลานานๆ ได้มีการรวบรวมข้อมูลสถานการณ์ประเภทนี้ในหลากหลายวิธี อาทิ เรื่องราวที่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษร เกี่ยวกับประสบการณ์ของนักสำรวจขั้วโลกผู้โดดเดี่ยว หรือผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุเรืออับปางเพียงลำพังก็มีข้อมูลอยู่มากมาย ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมานี้ มีนักวิจัยได้พยายามตรวจสอบปรากฏการณ์ที่คล้ายกันภายใต้สภาวะของห้องทดลอง เทคนิคหนึ่งที่ได้รับการเผยแพร่อย่างกว้างขวาง คือการให้อาสาสมัครแช่ตัวในถังน้ำ ซึ่งมีอุณหภูมิเท่ากับร่างกายของเขา วิธีการนี้จะช่วยลดความรู้สึกที่มีต่อน้ำหนักและอุณหภูมิด้วย เขาจะถูกปิดตาและอุดหูเพื่อสร้างผลกระทบของถังเก็บเสียงที่มืดมิดให้เข้มข้นยิ่งขึ้น แขนของเขาจะถูกรัดอยู่ในท่อจนไม่อาจขยับได้และทำให้สูญเสียความรู้สึกแบบปกติหลายอย่างเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวและตำแหน่งของข้อต่อภายใต้เงื่อนไขอันโดดเดี่ยวและเงื่อนไขอื่นๆเหล่านี้บางคนประสบกับปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ผิดปกติซึ่งหลายคนมีลักษณะคล้ายกับที่ผมเอ่ยถึงในบทที่สองเป็นอย่างมาก ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวเป็นระยะเวลานานในสภาพเวิ้งว้างของขั้วโลกเหนือรายงานว่าตัวเองได้เกิดภาพนิมิตแบบมุมกว้างของเหตุการณ์ในชีวิตของเธอ ลูกเรือที่เรืออับปางซึ่งติดอยู่ตามลำพังในเรือเล็กเป็นระยะเวลาหลายสัปดาห์ก็ได้เล่าถึงภาพหลอนของการได้รับความช่วยเหลือบางครั้งก็โดยสิ่งมีชีวิตที่เหนือธรรมชาติที่เกือบจะเหมือนผีหรือวิญญาณ สิ่งที่พวกเขาประสบนี้คงนำไปเปรียบเทียบกับสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างหรือวิญญาณที่จากไปก่อนหน้าที่ผู้ให้สัมภาษณ์ได้ประสบได้อย่างคลุมเครือ รวมทั้งไม่มีปรากฏการณ์เฉียดตายอื่นๆที่ได้ยินมาบ่อยๆอีกด้วยอาทิความรู้สึกผิดเพี้ยนเรื่องของเวลาความรู้สึกที่หลุดออกจากร่างกายบางส่วนการต่อต้านการหวนคืนกลับมาสู่สังคมหรือต่อต้านการออกมาจากความโดดเดี่ยวนั้นและความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล นอกจากนี้หลายคนที่โดดเดี่ยวเพราะเรืออับปางหรือเหตุการณ์อื่นบอกว่าหลังจากที่อยู่ในสภาพนี้ไม่กี่สัปดาห์พวกเขากลับมาสู่อารยธรรมพร้อมกับได้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางคุณค่าของชีวิตอย่างลึกซึ้ง พวกเขาอาจรายงานว่าหลังจากนั้นจะเกิดความรู้สึกปลอดภัยจากภายในมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การกลับคืนสู่บุคลิกภาพนี้คล้ายคลึงกับการกล่าวอ้างของหลายคนที่กลับมาจากความตายเช่นกันในทำนองเดียวกันมีบางแง่มุมของสถานการณ์การเสียชีวิตที่คล้ายคลึงกับลักษณะที่พบในประสบการณ์และการศึกษาเรื่องความโดดเดี่ยวด้วย ผู้คนที่เกือบเสียชีวิตมักถูกแยกให้อยู่คนเดียวและไม่ได้เคลื่อนที่ในห้องพักฟื้นของโรงพยาบาลบ่อยครั้งก็อยู่ในสภาพที่ทั้งเสียงและแสงสว่างมีอยู่น้อยและไม่มีผู้ใดมาเยี่ยมด้วย บางคนอาจสงสัยว่าการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยานั้นที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของร่างกายอาจส่งผลทำให้เกิดความโดดเดี่ยวอย่างรุนแรงจนทำให้การรับรู้ทางประสาทสัมผัสไปยังสมองถูกตัดเกือบทั้งหมดหรือไม่ นอกจากนี้ตามที่ได้มีการพูดคุยกันก่อนหน้าผู้ป่วยเฉียดตายจำนวนมากได้เล่าให้ผมฟังถึงความรู้สึกหวั่นวิตกของความโดดเดี่ยวความเหงาและการถูกตัดขาดจากการติดต่อของมนุษย์ซึ่งนำมาสู่พวกเขาเมื่อออกจากร่างกายแล้ว อันที่จริงไม่ต้องสงสัยเลยว่าเราจะพบกรณีซึ่งไม่สามารถจำแนกได้อย่างชัดเจนว่าเป็นประสบการณ์เฉียดตายหรือเป็นประสบการณ์โดดเดี่ยวกันแน่ตัวอย่างเช่นชายคนหนึ่งเล่าเรื่องราวที่เขาต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลในช่วงที่ป่วยหนักดังนี้ ผมป่วยหนักอยู่ในโรงพยาบาล และขณะที่นอนอยู่ที่นั่น ผมมองเห็นภาพต่างๆเข้ามาหาผม ราวกับว่าภาพเหล่านั้นอยู่ในจอโทรทัศน์ เป็นภาพของบุคคลต่างๆ และผมก็มองเห็นบุคคลนั้นได้ ราวกับอยู่ในอวกาศในระยะไกล และมันเริ่มเข้ามาหาผม จากนั้นมันจะผ่านไป และมีภาพหนึ่งปรากฏขึ้นมา ผมรู้ดีว่าตัวเองอยู่ในห้องในโรงพยาบาลและกำลังป่วย แต่เริ่มสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คนเหล่านี้มีบางคนที่ผมรู้จักเป็นการส่วนตัว พวกเขาเป็นเพื่อนและเป็นญาติของผม แต่ก็มีคนอื่นๆที่ผมไม่รู้จักด้วย ทันใดนั้น ผมก็ตระหนักว่าทุกคนที่ผมรู้จักนั้น คือคนที่ได้เสียชีวิตไปหมดแล้ว อาจมีคนถามว่าแล้วจะแยกประสบการณ์นี้ได้อย่างไร เนื่องจากมีจุดที่คล้ายคลึงกัน ทั้งประสบการณ์เฉียดตายและประสบการณ์โดดเดี่ยว ดูเหมือนประสบการณ์เฉียดตายจะมีการพบปะกับวิญญาณของบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งต่างไปจากประสบการณ์ที่ไม่มีการเฉียดตายเกิดขึ้น ที่น่าสนใจก็คือ ในการศึกษาประสบการณ์โดดเดี่ยว ซึ่งบรรยายถึงอาการประสาทหลอนคนเดียวในห้องเล็กๆ เป็นระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งเขาเห็นภาพของบุคคลที่มีชื่อเสียงล่องลอยผ่านเขาไป ดังนั้นเราจะแบ่งประสบการณ์ที่ถูกจัดประเภท เป็นประสบการณ์เฉียดตายนั้น เกิดจากความเจ็บป่วยที่รุนแรงของผู้ป่วย หรือเป็นประสบการณ์โดดเดี่ยว ที่เกิดจากเงื่อนไขของการกักขัง ซึ่งจำเป็นจากสภาวะสุขภาพของเขาได้ไหม อาจเป็นกรณีที่ไม่มีข้อกำหนดที่แน่นอนตายตัว อันจะทำให้สามารถจำแนกประสบการณ์ดังกล่าวออกเป็นสองประเภทที่แยกกันได้ บางทีอาจมีเส้นแบ่งของกรณีที่เกิดขึ้นอยู่บ้าง แม้จะมีการทับซ้อนกันเหล่านี้ แต่ผลลัพธ์ของการศึกษาเรื่องความโดดเดี่ยว ก็ไม่ได้ให้คำอธิบายที่น่าพึงพอใจ เกี่ยวกับประสบการณ์เฉียดตายเลย ประการแรก ประสบการณ์ทางจิตที่หลากหลายที่เกิดขึ้น ในสภาวะแห่งความโดดเดี่ยว ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยทฤษฎีปัจจุบันใดๆทั้งสิ้น มีการเรียกร้องให้นำการศึกษาสภาวะโดดเดี่ยว ซึ่งนำมาใช้อธิบายประสบการณ์เฉียดตาย โดยอธิบายประสบการณ์ออกนอกร่าง โดยอ้างถึงภาพหลอน แบบการมองเห็นภาพตัวเอง เพียงเพื่อเอามาทดแทนเรื่องลี้ลับเท่านั้น เนื่องจากมีความคิดที่ขัดแย้งกันสองประการ เกี่ยวกับลักษณะของนิมิต ซึ่งเกิดขึ้นในเงื่อนไขของสภาวะโดดเดี่ยว ไม่ต้องสงสัยเลยว่า บางคนถือว่าสิ่งเหล่านี้ไม่จริง และเป็นภาพหลอน แต่ก็มีบรรดาหมอผีและจอมเวทในห้วงประวัติศาสตร์ผู้เสาะแสวงหาความสันโดษในถิ่นทุรกันดารเพื่อเสาะแสวงหาการรู้แจ้งและการเปิดเผยที่ลึกล้ำ ความคิดที่ว่าการเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณสามารถเกิดขึ้นได้โดยการปลีกวิเวกเป็นส่วนสำคัญของระบบความเชื่อของหลากหลายวัฒนธรรม และสะท้อนให้เห็นในงานเขียนทางศาสนาที่ยิ่งใหญ่หลายฉบับ รวมถึงพระคัมภีร์ไบเบิลด้วย แม้ว่าความคิดนี้ค่อนข้างจะแปลกไปจากโครงสร้างความเชื่อแบบตะวันตกร่วมสมัย แต่ก็ยังมีผู้สนับสนุนแนวคิดนี้มากมาย แม้แต่ในสังคมของเราเองก็ตาม นายแพทย์จอห์นลิลลี่ หนึ่งในนักวิจัยเรื่องสภาวะโดดเดี่ยวในยุคแรกสุด และมีอิทธิพลมากที่สุด ได้เขียนหนังสืออัตชีวประวัติทางจิตวิญญาณชื่อ ศูนย์กลางของไซโคลน ในหนังสือเล่มนี้ เขาได้ชี้แจงอย่างชัดเจน เขาถือว่าประสบการณ์ที่เขามีภายใต้เงื่อนไขของความโดดเดี่ยวนั้น เป็นประสบการณ์ที่แท้จริงของการรู้แจ้งและการหยั่งรู้ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่จริงหรือเป็นการหลงผิดเลย เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เขาเล่าถึงประสบการณ์เฉียดตายของตนเอง ซึ่งเหมือนกับประสบการณ์ที่ผมได้รับรู้มาอย่างมาก และเขาได้จัดประสบการณ์เฉียดตายของเขาไว้ เป็นประเภทเดียวกับประสบการณ์โดดเดี่ยวด้วย ความโดดเดี่ยวควบคู่ไปกับการใช้ยาหลอนประสาท และการเฉียดตายจึงมีความเป็นไปได้อย่างมาก ซึ่งเป็นหนึ่งในหลายวิธีในการเข้าถึงอาณาจักรของจิตสำนึกใหม่นั่นเอง ข้อสอง ความฝัน ภาพหลอนและอาการหลงผิด บางทีบางคนอาจกล่าวว่าประสบการณ์เฉียดตายเป็นเพียงความฝัน จินตนาการหรือภาพหลอนที่เกิดจากปัจจัยที่แตกต่างกัน อาทิ ยาเสพติด ภาวะการขาดออกซิเจน หรือความโดดเดี่ยวในแต่ละกรณีที่ต่างกันไป ดังนั้นพวกเขาจึงอธิบายประสบการณ์เฉียดตายว่าเป็นเพียงอาการหลงผิดเท่านั้น ผมคิดว่ามีหลายปัจจัยที่ตรงข้ามกับแนวคิดดังกล่าว ประการแรกให้พิจารณาความคล้ายคลึงกันอย่างมากในเนื้อหาและความก้าวหน้าที่เราพบในคำอธิบาย โดยคำนึงถึงข้อเท็จจริงที่ว่าสิ่งที่ปรากฏในรายงานทั่วไปนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถจินตนาการได้ว่าจะเกิดขึ้นกับผู้ตายในสภาพแวดล้อมที่มีวัฒนธรรมชี้นำก็ตาม นอกจากนี้เราพบว่าภาพของเหตุการณ์การเสียชีวิตซึ่งเกิดขึ้นจากเรื่องราวเหล่านี้ไปสอดคล้องกับภาพเขียนเก่าแก่และงานเขียนลี้ลับซึ่งผู้ให้สัมภาษณ์ไม่คุ้นเคยอย่างสิ้นเชิง ประการที่สองเป็นความจริงที่ว่าบุคคลที่ผมได้พูดคุยด้วยนั้นไม่ใช่ผู้ป่วยโรคจิต พวกเขาทำให้ผมเกิดความรู้สึกว่าเป็นผู้ที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ เป็นคนที่เข้าสังคมได้ดีตามปกติ พวกเขามีการงานและตำแหน่งหน้าที่ที่มีความสำคัญ และปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ พวกเขามีชีวิตแต่งงานที่มั่นคง และมีสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวและเพื่อนฝูง แทบไม่มีใครที่ผมพูดคุยด้วย เคยมีประสบการณ์แปลกๆมาก่อนในชีวิตของเขาเลย และที่สำคัญที่สุดคือผู้ที่ให้ข้อมูลเหล่านี้ คือผู้ที่สามารถแยกแยะระหว่างประสบการณ์ความฝันและการตื่นได้ แต่พวกเขาคือคนที่รายงานสิ่งที่เกิดขึ้นว่าสภาวะเฉียดตายนั้นไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับพวกเขา พวกเขาเกือบจะทำให้ผมมั่นใจได้เสมอในการเล่าเรื่องว่าประสบการณ์ของพวกเขาไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นเรื่องจริงอย่างชัดเจน ท้ายที่สุดมีข้อเท็จจริงของการพิสูจน์อย่างเป็นอิสระต่อรายงานบางตอนเกี่ยวกับประสบการณ์ออกนอกร่างอีกด้วยแม้ว่าด้วยคำมั่นที่ทำให้ผมไม่สามารถให้ชื่อและระบุรายละเอียดได้แต่ผมเองก็ได้เห็นและได้ยินมากพอที่จะบอกว่าผมก็ยังคงงุนงงและประหลาดใจต่อไปในความคิดของผมใครก็ตามที่มองเรื่องประสบการณ์เฉียดตายว่าเป็นการเตรียมกันอย่างเป็นระบบก็น่าจะค้นพบความสอดคล้องที่แปลกประหลาดเช่นนี้ได้เช่นเดียวกันอย่างน้อยผมก็เชื่อว่าเขาคนนั้นจะได้พบข้อเท็จจริงที่มากพอที่จะทำให้เขาหมดข้อสงสัยว่าประสบการณ์เฉียดตายนั้นห่างไกลจากความฝันอย่างมากและไม่ได้มีความแตกต่างกันมากนัก ในบันทึกสุดท้ายนี้ผมขอชี้ให้เห็นว่าคำอธิบายไม่ใช่เพียงระบบทางวิชาการที่เป็นนามธรรมเท่านั้นยังมีแง่มุมของอัตตาที่บุคคลยึดมั่นและผูกมัดกับหลักการอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่พวกเขาคิดค้นหรือรับมาใช้เช่นกันในการบรรยายมากมายของผมที่เกี่ยวกับเรื่องเล่าของเหตุการณ์เฉียดตายผมได้พบกับผู้เสนอคำอธิบายหลากหลายประเภทบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญทางสรีรวิทยาเภสัชวิทยาหรือระบบประสาทจะถือว่าแนวทางของตนเองเป็นแหล่งคำอธิบายที่ชัดเจนโดยสัญชาตญาณแม้ว่าจะมีการหยิบยกกรณีต่างๆขึ้นมาซึ่งดูเหมือนจะมีน้ำหนักขัดแย้งกับคำอธิบายเหล่านั้นก็ตาม บรรดาผู้ที่ยอมรับทฤษฎีของฟลอยด์พอใจที่จะได้เห็นการมีอยู่ของแสงเสมือนเป็นการฉายภาพบิดาของบุคคลนั้นในขณะที่จุนเกียนมองเห็นต้นแบบของจิตไร้สำนึกส่วนรวมและอื่นๆอย่างไร้ที่สิ้นสุดแม้ว่าผมอยากจะเน้นย้ำอีกครั้งว่าผมไม่ได้เสนอคำอธิบายใหม่เกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดนี้แต่ผมจะพยายามใช้เหตุผลบางประการว่าทำไมคำอธิบายที่นำเสนอจึงมีข้อกังขาที่น้อยที่สุดที่จริงสิ่งที่ผมอยากแนะนำจริงๆก็คืออย่างน้อยให้เราเปิดโอกาสที่ประสบการณ์เฉียดตายจะเป็นตัวแทนของปรากฏการณ์แปลกใหม่ซึ่งเราอาจต้องคิดค้นรูปแบบของการอธิบายและการตีความรูปแบบใหม่ๆขึ้นมาต่อไปเป็นบทสุดท้ายบทที่หกข้อคิดเห็น ในการเขียนหนังสือเล่มนี้ผมตระหนักดีว่าวัตถุประสงค์และมุมมองของผมอาจถูกทำให้เข้าใจผิดได้ง่ายมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมอยากจะบอกกับผู้อ่านที่มีแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ว่าผมตระหนักดีว่าสิ่งที่ทำนี้ไม่ถือเป็นการศึกษาทางวิทยาศาสตร์และสำหรับเพื่อนนักปรัชญาของผมผมขอยืนกรานว่าผมไม่ได้อยู่ภายใต้ความเข้าใจผิดว่าตัวเองได้พิสูจน์เรียบร้อยแล้วว่ามีชีวิตหลังความตาย การจัดการกับเรื่องเหล่านี้อย่างถี่ถ้วนจะต้องอาศัยการอภิปรายในรายละเอียดเชิงเทคนิคซึ่งอยู่นอกขอบเขตของหนังสือเล่มนี้ดังนั้นผมจึงจะขอจำกัดตัวเองอยู่เพียงคำพูดสั้นๆดังต่อไปนี้ ในการศึกษาเฉพาะทางเช่น ตรรกศาสตร์ กฎหมาย และวิทยาศาสตร์ คำว่าข้อสรุป หลักฐานและข้อพิสูจน์ เป็นคำศัพท์ทางเทคนิค และมีความหมายที่ซับซ้อนมากกว่าการใช้งานทั่วไป ในภาษาประจำวัน คำเดียวกันนี้มีการใช้อย่างหลวมๆ นิตยสารยอดนิยมที่น่าตื่นเต้น ที่ช่วยให้เราเห็นว่าเรื่องราวที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เกือบทั้งหมดจะใช้คำว่าข้อพิสูจน์ของคำกล่าวอ้างที่ไม่น่าจะเป็นไปได้บางประการ ในเรื่องของตรรกะแล้วมีข้อกำหนด กฎเกณฑ์ อนุสัญญาและกฎอย่างเคร่งครัดและแม่นยำ ที่จะสามารถใช้คำกล่าวอ้างดังกล่าวได้ หรือไม่ได้ในทุกกรณี เมื่อบุคคลกล่าวว่าตัวเองได้ข้อสรุปบางอย่างแล้ว บุคคลนั้นกำลังอ้างว่าใครก็ตามที่เริ่มต้นจากสถานที่เดียวกัน ย่อมต้องได้ข้อสรุปเดียวกัน เว้นแต่ว่าเขาได้ทำผิดพลาดในเชิงตรรกะ ด้วยข้อสังเกตเหล่านี้จึงบ่งชี้ได้ว่า เหตุใดผมจึงปฏิเสธที่จะใช้คำว่าข้อสรุปใดๆ จากการศึกษาของผม และทำไมผมถึงบอกว่า ผมไม่ได้พยายามที่จะสร้างข้อพิสูจน์ถึงหลักคำสอนโบราณ เกี่ยวกับความอยู่รอดหลังความตายทางร่างกาย แต่ผมก็ยังมีความคิดว่ารายงานประสบการณ์เฉียดตายเหล่านี้มีความสำคัญมาก สิ่งที่ผมต้องการจะทำก็คือ หาวิธีตีความแบบสายกลาง ซึ่งไม่ปฏิเสธประสบการณ์เหล่านี้ บนพื้นฐานที่ว่าประสบการณ์นั้นไม่ถือเป็นข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์หรือเชิงตรรกะ หรือทำให้รู้สึกตื่นเต้น โดยใช้คำกล่าวอ้างทางอารมณ์ที่คลุมเครือว่าประสบการณ์เหล่านี้ได้พิสูจน์แล้วว่ามีชีวิตหลังความตาย ขณะเดียวกันสำหรับผมแล้วดูเหมือนว่ามีความเป็นไปได้ที่เปิดกว้างกว่า การที่เราไม่สามารถสร้างข้อพิสูจน์ในปัจจุบันได้ อาจไม่ได้แสดงถึงข้อจำกัดที่กำหนดโดยธรรมชาติของประสบการณ์เฉียดตายนั่นเอง บางทีมันอาจที่จะเป็นข้อสรุปของรูปแบบทางความคิดทางวิทยาศาสตร์ และตรรกะที่เป็นที่ยอมรับในปัจจุบันก็เป็นได้ อาจเป็นได้ว่ามุมมองของนักวิทยาศาสตร์และนักตรรกะวิทยาในอนาคตจะแตกต่างกันมาก เราต้องจำไว้ว่าตรรกะในอดีตและวิธีการทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้เป็นระบบที่ตายตัวและคงที่ แต่เป็นกระบวนการที่เติบโตและมีพลวัต ดังนั้นสิ่งที่ยังเหลืออยู่จึงไม่ใช่ข้อสรุปหรือหลักฐานหรือข้อพิสูจน์ แต่กลับมีบางสิ่งที่แน่ชัดน้อยกว่านั้นมาก นั่นคือความรู้สึก คำถาม การเปรียบเทียบ ข้อเท็จจริงที่น่าสงสัยที่ต้องได้รับการอธิบาย อันที่จริง อาจเป็นการเหมาะสมกว่าที่จะตั้งคำถาม ไม่ใช่ข้อสรุปอะไรจากพื้นฐานของการศึกษาวิจัยของผม แต่ถามว่าการศึกษานี้ส่งผลต่อผมเป็นการส่วนตัวอย่างไรบ้าง ในการตอบสนอง ผมสามารถพูดได้เพียงว่ามีบางอย่างที่โน้มน้าวใจอย่างมากเมื่อเห็นบุคคลหนึ่ง บรรยายถึงประสบการณ์ของเขา ซึ่งไม่สามารถถ่ายทอดเป็นลายลักษณ์อักษรได้ง่ายๆ ประสบการณ์เฉียดตายของพวกเขาเป็นเหตุการณ์จริงสำหรับผู้คนเหล่านี้ และจากการที่ผมรู้จักพวกเขา ประสบการณ์นั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่แท้จริงสำหรับผมด้วย อย่างไรก็ตาม ผมตระหนักดีว่านี่เป็นการพิจารณาทางจิตวิทยาไม่ใช่ในแง่ตรรกะ ตรรกะเป็นเรื่องสาธารณะ และการพิจารณาทางจิตวิทยาก็ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะในแบบเดียวกัน บุคคลหนึ่งอาจได้รับผลกระทบ หรือเปลี่ยนแปลงในทางใดทางหนึ่ง และอีกคนหนึ่งอาจได้รับผลกระทบในลักษณะที่แตกต่างกันในสถานการณ์แบบเดียวกัน มันเป็นเรื่องของนิสัยและอารมณ์ และผมไม่ต้องการที่จะบอกเป็นในว่า ปฏิกิริยาของผมต่อการศึกษาวิจัยนี้ ควรเป็นกฎสำหรับการคิดของคนอื่นๆเช่นเดียวกัน เมื่อคำนึงถึงสิ่งนี้ บางคนอาจถามว่า หากท้ายที่สุดแล้ว การตีความประสบการณ์เหล่านี้เป็นเรื่องส่วนตัว ทำไมจึงต้องศึกษาสิ่งเหล่านี้กันล่ะ ผมไม่สามารถคิดวิธีการอื่นที่จะตอบคำถามนี้ได้ นอกจากชี้ให้เห็นอีกครั้ง ถึงความกังวลแบบสากลของมนุษย์ เกี่ยวกับธรรมชาติของความตาย ผมเชื่อว่าหากแสงสว่างใดๆก็ตาม ที่สามารถสาดส่องธรรมชาติของความตายได้ ย่อมเป็นไปในทางที่ดี ความรู้แจ้งในเรื่องนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับสมาชิกของวิชาชีพ และวิชาการต่างๆ มันเป็นที่ต้องการของแพทย์ที่ต้องรับมือกับความกลัวและความหวังของผู้ป่วยที่กำลังจะเสียชีวิต และบาทหลวงผู้ที่ให้ความช่วยเหลือผู้อื่นให้เผชิญหน้ากับความตาย นักจิตวิทยาและจิตแพทย์ก็ต้องการสิ่งนี้เช่นกัน เพื่อที่จะคิดหาวิธีการบำบัดอาการรบกวนทางอารมณ์ ที่ใช้ได้ผลและเชื่อถือได้ พวกเขาจำเป็นต้องรู้ว่าจิตใจคืออะไร และจิตใจสามารถดำรงอยู่นอกเหนือจากร่างกายได้หรือไม่ หากไม่สามารถทำได้ การเน้นย้ำการบำบัดทางจิต ในท้ายที่สุดก็จะเปลี่ยนไปสู่วิธีการทางกายภาพ เช่นการใช้ยา การบำบัดด้วยไฟฟ้าช็อต การผ่าตัดสมองและอื่นๆที่คล้ายคลึงกัน ในทางกลับกัน หากมีข้อบ่งชี้ว่า จิตใจสามารถดำรงอยู่ได้นอกเหนือจากร่างกาย และเป็นบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง ดังนั้น การบำบัดความผิดปกติทางจิต ในที่สุดก็ต้องเป็นสิ่งที่แตกต่างออกไปมาก อย่างไรก็ตาม มีมากกว่าประเด็นทางวิชาการและวิชาชีพที่เกี่ยวข้อง มันเกี่ยวข้องกับประเด็นส่วนตัวที่ลึกซึ้ง เพราะสิ่งที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับความตาย อาจสร้างความแตกต่างที่สำคัญในวิถีชีวิตของเรา หากประสบการณ์แบบที่ผมได้พูดคุยไปแล้วมีอยู่จริง ก็มีความหมายที่ลึกซึ้งมากต่อสิ่งที่เราทุกคนกำลังกระทำต่อชีวิตตนเอง เพราะมันเป็นเรื่องจริงที่เราไม่สามารถเข้าใจชีวิตนี้ได้อย่างถ่องแท้ จนกว่าเราจะมองเห็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากชีวิตนี้ จบบริบูรณ์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วกลับมาติดตามซีรีส์หนังสือเสียงใหม่ได้ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ